สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ เจอกันอีกกับแนวทางชุดตัวเลขเด่นบนล่างนะครับประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2564 นี้ เริ่มต้นกันที่ชุดแรกครับเลขแต้มสูงแต้มต่ำนะครับแต้มสูงก็จะมี 1 5 1 7 1 8 1 6 1 1 5 7 5 8 5 6 5 1 7 8 7 6 7 1 8 6 8 1 แล้วก็ 6 1ส่วนแต้มต่ำก็จะมี 93 95 96 94 99 35 36 34 39 56 54 59 64 69 แล้วก็ 49 มาดูอีกชุดนะครับ กลุ่มเลขเด็ดชุดนี้นี่นะครับ ก็จะมี ทางซ้ายมือก็จะจับชุดให้ก็จะมี 1 2 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 3 4 3 5 แล้วก็ 4 5 นะครับส่วนทางด้านขวาก็ จับชุดให้ได้ 5 6 5 7 5 8 5 9 6 8 7 8 8 9 7 9 6 9 แล้วก็ 6 7ส่วนใบนี้ก็จะเป็นใบสรุปรวมนะครับ ตัวเลขประจำวันพุธที่ 1 กันยายน 2564 ครับข้างแรม ก็ตัวเลขมี 0 1 0 2 0 4 0 5 0 7 0 8 0 9 1 2 1 4 1 5 1 7 1 8 1 9 2 4 2 5 2 7 2 8 2 9 4 5 4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9 7 8 7 9 แล้วก็ 8 9 นะครับตัวที่ดอกจันไว้คือตัวเน้นนะครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับสูตรวิ่งบน วิ่งล่างมาตัวนะครับหลัก 10 หลักหน่วยครับ วันนี้ให้ 5 กับ 6 นะครับของจอร์ดี้นะครับ มุกดาหาร มาดูสูตรนี้กันบ้างครับสูตรหวยตารางตำมือนะครับประจำงวดที่ 1 กันยา เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ หลักร้อยนะครับที่ให้ก็จะมี 0 มี 2 มี 4 มี 6 นะครับ ส่วนคู่บนก็มี 4 9 5 9 นะครับแล้วก็ 4 0 5 0 4 1 5 1 4 2 5 2 กับ 4 3 5 3 เท่านั้นนะครับ เพิ่มหลักร้อยมี 0 มี 2 มี 6 นะครับประกบชุดให้ก็จะมี 4 0 9 0 5 9 2 4 9 2 5 9 6 4 9 6 5 9 0 4 0 0 5 0 2 4 0 2 5 0 6 4 0 6 5 0 0 4 1 0 5 1 2 4 1 2 5 1 6 4 1 6 5 1 0 4 2 0 5 2 2 4 2 2 5 2 6 4 2 6 5 2 0 4 3 0 5 3 2 4 3 2 5 3 6 4 3 แล้วก็6 5 3ดูใบนี้กันบ้างครับเลขเด่นล่างสายแข็งนะครับ ก็วันนี้ให้ตัวเลขมา4ตัวครับเด่นล่างมี5มี6มี7มี8มาดูชุดนี้ครับล่างตรงๆนะครับ ประกบชุดให้นะครับก็จะเป็น51กับ59นะครับ ก็ขอให้เข้าเป้านะครับก็เอาชุดนี้ครับจับกับ ผมเป็นคนโชคดีนะครับชนล่าง9กับ1นะครับส่วนข้างบนเป็นเลขหลัก10ล่างนะครับจะเดินต่อไหมถ้า5เดินต่อประกบกับผมเป็นคนโชคดีชนล่าง9กับ1นี้ก็จะได้แค่59กับ51เท่านั้นนะครับ มาดูอีกแนวทางหนึ่งของหนุ่มนาว่านะครับ วันที่ผ่านมาเข้า2ตัวนะครับเข้า7กับ0วันนี้ก็ชุดตัวเลขตามที่เห็นนะครับก็คือชน8นะครับ แต่สูตรที่1ได้ตัวเลข890สูตรที่2ได้234สูตรที่3ได้568นะครับก็เมื่อก่อนนี้ก็ สูตรนี้ก็จะเข้านะครับ3ตัวตรงเลย มาดูเลขเด่นบนใบนี้กันบ้างครับ วันที่ผ่านมาก็เข้านะครับ7หลักร้อยวันนี้ให้เด่นบน7กับ8มาดูสูตรนี้บ้างครับ เลขเด่นบนหลักหน่วยบน หวยเด็ดปรีชาโจนะครับหลักหน่วยบนวันนี้ให้0 2 4 6และก็8มาดูใบนี้กันบ้างครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับวันนี้ เป็นตัวเลขดังนะครับจากเพจหนึ่งนะครับให้ตัวเลข3ตัว0 2 4นะครับ2ตัวตัด2 4 4 2 2 0 0 2มาดูแนวทางหวยไทยลุงนินใบนี้ครับ ประกบชุดกันแล้วนะครับมีแค่3คู่นะครับมี0 4 1 4แล้วก็94นะครับลุงนินเน้นไปที่94มาดูใบนี้กันบ้างครับครบ3ตัวบนนะครับ ก็ขวามือก็คืองวดก่อนๆหน้านั้นนะครับที่ผ่านมาก็2ตัวบนมาแน่ๆนะครับ งวดนี้ครบ3ตัวบนก็จะมีเลข4 9 6และก็1นะครับ นี่นะครับประกบชุดให้ดู ครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้านี่นะครับ05นะครับ วันนี้เนี่ยครับขวามือที่วงไว้1 กันยาครับมี 5 6 4 9 6 9 5 8 4 1 และก็ 6 1 มาดูหลักร้อยสูตรที่3 4 5งวดนี้ดูครับหลักร้อยคู่คี่นะครับตามสูตรทำได้6 กับ 8นะครับ มาดูสูตรนี้ครับหวยชุมแพ นะครับตามสูตรประกบคู่ให้ได้6 1 4 1 แล้วก็6 3นะครับตัวเลขแถวบนมี3กับ1แถวที่2มี6กับ4ครับ จะมองผลงานประกบชุดให้มี6 1 4 1 แล้วก็6 3มาดูชุดนี้กันบ้างครับวิ่งบน ปักหลักหน่วยนะครับสูตรใหม่ของพญาหงส์มรกตนะครับ ก็จับชุดให้ก็ เลข7นะครับปักหลักหน่วยสูตรใหม่ของพญาหงส์ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับ เลข ของพญาหงส์นะครับสูตรนี้ตอนนี้หลัก10ปิดไว้อยู่นะครับหลักหน่วยให้เลข7มาดูแนวทางของหวยชุมแพกันบ้างครับ ก็นี่นะครับประกบชุดให้ก็จะมีอยู่8คู่นะครับมี4 9 9 4 1 6 6 1 5 0 0 5 7 2 แล้วก็8 3ส่วนที่กากบาททิ้งนะเจ้าของผลงานเขาว่าตัวเลขมันเพิ่งออกไปนะครับก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะมานะครับก็ จะเหลือแค่4994แล้วครับแล้วก็7227แล้วก็83เท่านั้น มาดูชุดนี้ครับตัวเลข ของ S19 นะครับ เลขวิ่งบน6นะครับประกบคู่กับจุดนี้ครับหลักร้อย2กับ0เนี่ยครับก็จะได้06กับ26นะครับเป็นจุดคู่โต๊ะเด่น มาดูสูตรนี้ครับทดลองสูตร วิ่งตัวเดียว บนนะครับสูตรที่3ก็เนี่ยครับชุดตัวเลขได้ตัวเลข2นะครับ งวดก่อนได้7นะครับก็ผ่านเข้าหลักร้อยวันนี้ก็ได้2พอมาดูอีกสูตรครับก็ทดลองสูตรบนตัวเดียวนะครับสายวิ่ง สูตรนี้ก็ได้2อีกเช่นกันนะครับ ตัวเลขก็มีความบังเอิญนะครับที่มีความเหมือนกันทั้งสองสูตร ทีนี้มาดูแนวทางของ S19 ชุดนี้ครับ2ตัวบนล่างนะครับบางครั้งก็เข้าบนบางครั้งก็เข้าล่างนะครับสูตรนี้ เนี่ยนะครับตามสูตรแถวบนได้7กับ9แถวล่างได้1 4แล้วก็6ก็ไปจับคู่กันเอาเองแล้วกันนะครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับตามสูตร เข้ามา4งวดติดแล้วนะครับงวดนี้ตามสูตรครับได้ตัวเลขเด่นล่างตัวเดียวครับคือตัวเลข7 มาดูแนวทางของทองก้อนเพชรสุพรรณกันบ้างครับ สูตรเด่นสูตรที่1นะครับได้ตัวเลข4กับ5ครับส่วนสูตรที่2เลขเด่นได้4 5และก็6นะครับ ส่วนตัวเลขข้างบนเป็นการจับรวม จับชุดอื่นนี่เฉยนะครับขออนุญาตไม่อ่านให้ฟังนะครับใครชอบชุดไหนก็ ลองไปจับเอาแล้วกัน มาดูอีกสูตรนึงครับสูตรทดลองบนตัวเดียวของ S19 นะครับ สูตรนี้นะครับตามสูตรคำนวณได้ตัวเลข0นะครับ ดูสูตรนี้ครับหลักร้อยตัวเดียวของ S19 ครับ ทำได้ตามสูตรคือ9นะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับ3ตัวบนตรงโต๊ะนะครับของแอดกฤษธนกฤษนะครับ นี่ก็เป็น ผลงานวันที่ผ่านมานะครับ16 สิงหานะครับเข้า750นะครับตรงๆเลย เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าได้ตัวเลขไหน มาครับมาปิดท้ายคลิปนี้กันกับเลขของแอดกฤษธนกิจครับงวด1 กันยายน 2564 ครับ ก็เป็นชุดที่ตัด3ตัวบนไปแล้วนะครับให้เหลือน้อยชุดลงครับ32ชุด เด่น20ชุดนะครับ ก็เลขรองก็12ชุดครับส่วนชุดตัวเลขเด่น3ตัวบนตรงโต๊ะของแอดกฤษธนกิจ20ชุดก็จะมี017 026 027 028 238 2046 049 227 238 267ขอไปครับ263 627 652 659 670 684 807 837 894 896และก็825ส่วนชุด3ตัวบนตรงโต๊ะนะครับชุดรองเด่น12ชุดก็จะมี018 036 037 216 217 218 294 614 861 262 661และก็668อันนั้นนะครับนำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องนำไปพิจารณาครับเวลายังมีอีก 4-5 วันอยู่นะครับทางช่องจะพยายามอัพคลิปลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมให้ ได้มากที่สุดนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ